สวัสดีทุกคนนะครับ ผมแอดปอนะครับ วันนี้นะครับจะมาขายระบบตั้งร้านนะครับ เป็นของพี่อาคาท่านะครับ ผมเอามาดัดแปลงนะครับ ก็คือเอามาดัดแปลงก็เป็น Dynalock นะครับ ใช้งานแบบ Dynalock หมดนะครับ ก็คือจะเป็น Dynalock หมดเลยนะครับ จะไม่มี CMD แล้วตัวนี้นะครับ จะมีแค่ตอนตั้งร้านแค่นั้นนะครับผม ของผมจะสามารถเลือกได้นะครับ จะให้ตั้งที่ว่าเป็นจุดหรือว่าจะตั้งตรงไหนก็ได้นะครับ ถ้าเป็นจุดก็คือของผมมาระบบนี้มันเขียนมาตอบสนองกับเซิร์ฟผมเนี่ยเซิร์ฟผมมันเป็นระบบตลาดนะครับผมประมาณนี้นะครับผมจะจำกัดจุดนะ บางทีมันไปตั้งกลางงานอะไรแบบนี้มันจะเดือดร้อนคนอื่นเอานะครับ นี่มาดูสินค้าเลยนี่เพิ่มสินค้าแบบนี้ก็คือทำได้นะครับ แค่เขียนตัวแปรของเราไปนะครับ อย่างอื่นก็ทำให้หมดแล้วนะครับ การ gen เงินการกลัว bug เงินอะไรพวกนี้ก็คือตั้งไว้หมดแล้วมันใช้ง่ายนะครับผม ส่วนก็ที่ต้องทำก็แค่เพิ่มตัวเขียนตัวแปรลงไปนะครับ กับไม่ต้องเขียนอะไรเขียนแค่ตัวแปรนะครับผมที่ผมทำไว้นะครับ ก็คือกดคลิกเข้ามาแล้วว่าเราจะขายอะไรก็เลือกจำนวนเลยครับนี่ของผมง่ายๆนะครับ แล้วก็ตั้งราคาเลยนะครับนี่จะเอาแบบเงินเขียวหรือ point นะครับก็กดเงินเขียวไปก็ได้นะครับ นี่เห็นไหมก็มาอยู่นี่นะครับ สามารถนี่เราก็เพิ่มสินค้าได้เยอะเลยครับเป็น 20 อันเลยนะครับ เขียนต่อต่อต่อมาก็ได้นี่ผมทดสอบให้ดูแค่นี้นะครับผมโอเคในการลบสินค้านะครับผมนี่ไปดูก่อน ID สินค้าอะไรนะครับ มันจะเป็น0นะครับ ผมก็ลบ ID 0นะครับผมนี่เจ๋งไหมครับ คือมันจะออกจากหน้า dialog นี้ไม่ได้นะครับผมเพราะว่าจะเป็นการเฝ้าไว้นะครับ ถ้ามันทิ้งไปเดี๋ยวมันจะเป็นอย่างอื่นนะครับ ก็คือให้พ่อค้าเฝ้าอยู่ตลอดนะครับผมโอเค ส่วนตรงนี้ก็ประมาณนี้นะครับ กดเก็บร้านก็เสร็จเรียบร้อยนะครับส่วนระบบตลาดนะครับผมขอบคุณครับ